ต่างๆหลังจากที่ได้เดินทางมาที่เมืองไทยแล้วเนาะก็ต้องเอาให้คุ้ม ในการที่จะไปตระเวนขอพรหรือเปล่า อันนี้เราก็มีความสงสัยนะคะว่าน่าจะไปขอพงขอพรอะไร แล้วก็เช็คเรตติ้งของตัวเองด้วยเนาะเพื่อที่จะพบปะกับประชาชน คืออันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการ พี อาร์ โดยตรงเลย แล้วก็ เขาก็สามารถที่จะเช็คดูได้นะว่าจากการที่ไป เคลื่อนไหวตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมีประชาชนเขาตอบรับเรามากน้อยแค่ไหน นะคะก็น่าน่าน่าจะเป็นการดีนะเพราะเราได้พูดไปแล้วนะว่าการเปิดตัวด้วยการ เป็นคนธรรมดาไม่ได้มีข้าราชบริพารไปคอยรับใช้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น เป็นทางที่เขาเดินได้ถูกนะคะแล้วก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกว่า คุณอ้นเนี่ยเป็นคนติดดินอะไรลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็มีข่าวของทาง วาสนานานุ่วมนะคะก็ได้นำ ภาพเนี่ยมาลงนะคะแล้วก็รายงานว่าคุณอ้นเนี่ยไปตระเวนไหว้พระแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังหนึ่ง ศาลหลักเมืองวัดหงส์รัตนารามนะคะแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยไปให้การต้อนรับด้วยความปลาบปลื้ม แล้วก็บอกว่านะว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยน้อยคนเนี่ยประชาชนจะได้เจอแล้วก็ขอถ่ายรูปด้วยความปลาบปลื้มใจนะนี่เราก็ แล้วแต่ความคิดของทุกคนเลยนะทุกคนเนี่ยคิดยังไงเอ่ยคิดว่าเขาได้รับไฟเขียวมาจากทางสำนักพระราชวังแล้วหรือยังหรือว่า ทางเสด็จพ่อแล้วหรือยัง ก็หลากหลายกันนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าน่าจะมีดีลแต่ว่าน่าจะมีอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยแหละที่มองว่าเขาน่าจะเดินทางเข้ามาเองแล้วก็ไม่ได้มีดีลอะไรเลยแต่ว่า นี่ก็คิดว่าเขาน่าจะต้องมีการ guideline มาแล้วแหละไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะไม่สามารถหรือว่า กล้าหาญที่จะตระเวนไปทั่วและแถมไป พระบรมมหาราชวังด้วยนะอืมมันมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้ตัวนิดนึงแล้ว คือโดยส่วนตัวมี่มองว่าการที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยมันยังไงมันก็ต้อง เหมือนกับจะข้ามหน้าข้ามตาเสด็จพ่อไม่ได้อะเพราะว่าคำสั่งของเสด็จพ่อเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะอันนี้เราพูดกันในแง่ของความเป็นพ่อเป็นลูกก็ตามอะ ในแง่ของลูกกษัตริย์อะเนาะถ้ากษัตริย์สั่งอะไรเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปตามนั้น ถึงแม้ว่า อาจารย์สมศักดิ์อาจจะมีความคิดเห็นว่าเออมัน มันไม่ต้องศักดิ์สิทธิ์ คือไม่น่าจะศักดิ์สิทธิ์ถึงขนาดนั้นแต่เราก็ได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าเนาะว่าในในสังคมเนี้ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า คือสามารถสั่งเป็นสั่งตายได้ อืม ก็แล้วแต่ทุกคนจะวิพากษ์วิจารณ์กันเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ พี อาร์ เนี่ยก็คือชัดเจนเลย สวัสดีคุณทอมจ้า ขอบคุณมากๆเลย คุณทอมเข้ามาหามี่ด้วยเนาะ บอกก็น่าจะไฟเขียว ไม่ใช่สนามเด็กเล่น อ่ะ อันนี้มี่เห็นด้วย ถูก ก็คือโดย โดย ถ้าเกิดลองจินตนาการอะนะ คือประเทศไทยเนี่ยเป็น เป็นประเทศที่ได้รับการปกครองของเขาอะนะ แล้วก็คุณคิดดูว่าอยู่ๆเนี่ยคุณจะมาเดินเฉิดฉายหรือว่าทั้งที่ว่าเรามีการคาดโทษไว้แล้ว อันนี้เราก็ต้องพูดตามตรงอะนะ เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่มันมีเรื่องเนี่ยก็แน่นอนนะคะ เขาก็บอกเลยว่าไม่ต้องเดินทางกลับมาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมองว่าคำพูดของเสด็จพ่อไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ย มี่ว่ามันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันก็หมายถึงการทำความเคารพของลูกเขาด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราจะอวยนะ แต่เรากำลังจะพูดให้ทุกคนได้เห็นว่าอันเนี้ยเป็นราชวงศ์จักรี ไม่ใช่แบบชาวบ้านตาสีตาสา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคำพูดของเสด็จพ่อเนี่ยยังไงมันก็ยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ เพราะว่าขนาดหม่อมเบนซ์นะคะ ขนาดยุวธิดาเนี่ยเขายังรู้อนุภาพ อ่า เขาเรียกอะไรอนุภาพนะคะ ของทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์เลย เพราะว่าก็ ก็เคยรู้มาก่อน รู้พิษสงอ่ะ ไม่อย่างนั้นจะถูกเนรเทศออกไปต่างประเทศได้ยังไงถึง สามสิบ ปี เพราะฉะนั้นในความที่เป็นสามีภรรยาเนี่ย คือเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าคนที่เป็นสามีเนี่ยเขาเป็นกษัตริย์ แต่คนที่เป็นภรรยาเนี่ยก็เป็นเพียงแค่อดีตดาราเท่านั้นเอง ที่มีโอกาสเข้าไปจับพลัดจับผลูนะคะ เข้าไปอยู่ในสำนักพระราชวังอะไรแบบเนี้ย นี่ก็คือสิ่งที่ที่เป็นจริง อ่า สวัสดีคุณ อ่า คุณทอมด้วย คุณเป้ด้วยนะคะ ฟังย้อนหลังสองเครื่องเลย <laughs> โอเค ขอบคุณคุณเป้ด้วยจ้านะคะ โอ้ ช่วงนี้จะถี่หน่อยนะ จะถี่หน่อยก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่อยากตกข่าวก็ตามติดตามได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็คึกคักอ่ะ มันก็กลับมามีข่าวให้เราเล่นได้นะคะ อืม ก็มาต่อกันนะคะ ก็คือมีคนแสดงความคิดเห็นเลยนะ บอกว่าโอ้โห เนี่ยมันเป็นการ พี อาร์ อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็ตามนั้น แล้วก็ อ่า เราไปดูข่าวกันนิดนึงนะว่ามันก็มีภาพหลุดออกมานะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนได้ดูตามภาพเนาะ เราก็มีสองคลิป เดี๋ยวก็จะเปิด เปิดวนกันไป ภาพที่ไปตักบาตรเนี่ยคือเป็นภาพที่มันหลุดออกมาตอนที่เขาไปที่สปป.ลาวนะคะ ไปตักบาตรที่หลวงพระบางอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเขาเรียกอะไร มีความเคลื่อนไหวนะว่าเขาน่าจะไปทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะคะ หรือเกี่ยวกับพวก Forex อะไรก็แล้วแต่เนาะที่เขาน่าจะมีออฟฟิศนะคะ อยู่ที่สปป.ลาว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูภาพนะ จะมีภาพเยอะมากนะ เป็นภาพที่ ทางเขาเนี่ยโพสต์เองนะในในเฟซของเขาเนี่ยแหละ มี การตระเวนไปในแถบเอเชียเนี่ยแหละ มีไปเวียดนงเวียดนามอะไร เห็นมีคนในเพจเขาเนี่ยมาเวลคง welcome นะคะว่าไปสิไปเจอกันนะคะ แล้วเขาก็บอกโอเคเดี๋ยว see you Hanoi หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่แน่ใจไงว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับไอ้ที่ว่านี้จริงหรือเปล่านะ เพราะข่าวมันหนาหูมากเลยก็ฟังหูไว้หูนะคะ เราก็ต้องดูกันต่อไปเนอะ แล้วก็อย่างที่บอกอะบางกระแสข่าวนะคะ คนที่เป็นสลิ่มก็น้ำหูน้ำตาไหลนะ ส่วนฝ่ายที่เป็นใต้ดินเนี่ยเขาจะบอกว่าชะล่าใจไม่ได้นะ เพราะนี่ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามือเติบนะคะ หรือว่า เหมือนเป็นคนที่ติดการพนันน่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเงินก็ไหลเข้าออกนะ เพราะว่าก็จะเน้นในเรื่องของการจัดงาน การเป็นประธาน การจัดงานการกุศลอะไรก็แล้วแต่ในสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งมันก็จะมีคนที่มีความใกล้ชิดกันนะคะ ก็คือใคร คือผู้หญิงคนนี้แหละ นะที่ชื่อไพลิน ก็ถามว่าเขาเป็นใคร เขาก็เป็นกปปส <laughs> เป็นพันธมิตรที่นิวยอร์กนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นสลิ่มอเมริกาก็แล้วกันนะคะ คนนี้มีความสนิทชิดเชื้ออย่างมากเลย เพราะว่าเขาจะเดินทางไปด้วยกันตะเวนไปตลอดเลยนะคะ รวมทั้งถ้าจะได้เห็นภาพก็คือเขามาปรากฏตัวอยู่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าสภาไหม หรือว่าจะเรียกเป็นว่าที่ทำงานส่วนตัวของพวกบรรดานักการเมืองก็แล้วกัน ถ้าดูตามรูปมาเลยเนี่ย ก็คือก่อนหน้านั้นเราก็เคยพูดไปแล้วนะว่ามันมีความพยายามของผู้หญิงคนนี้แหละ ที่จะพาคุณอ้นเนี่ยเดินทางเข้ามาพบนักการเมืองหลายๆคนเลย ถ้าดูในรูปเนี่ยก็จะเห็นชัดมากนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอาทิตย์อุไรรัตน์นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณชวน แล้วเราเคยปูทางมาแล้วนะเนี่ยเคยเคยพบอหตมาแล้วด้วย เห็นไหมคะว่าค่อนข้างที่จะมีเครดิตพอสมควร แล้วก็เราได้ปูทางมาแล้วนะคะว่า ถ้าจะบอกว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่นานแล้วเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าในรูปภาพเนี่ย ชวนหลีกภัยเนี่ยยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะหนีจากนี้สักประมาณสามถึงไม่น่าจะเกินสามปีอะนะ ก็ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีข่าวปูดออกมาว่า ทางคุณไพลินคนนี้ก็พยายามที่จะพา ให้คุณอ้นเนี่ยได้เข้ามาใน เขาเรียกว่าในประเทศไทยอย่างเป็นรูปแบบอย่างเป็นทางการก็คือมีความคืบคลานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแล้วตอนนี้มันก็มีข่าวว่าน่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอา ชื่อเข้าทะเบียนบ้านเข้าทะเบียนวังอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องมาตามติดกันต่อไปนะว่าไอ้ข้อมูลนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะคะก็วิพากษ์วิจารณ์ได้เนาะว่าอะไรยังไงแต่ว่าเนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือความคืบหน้าที่มันมาเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็ ล่าสุดนะคะที่มีภาพหลุดออกมาก็คือเป็นภาพอ่ะทุกคนน่าจะได้เห็นเนาะ มันเป็นภาพของ คุณไพลินเนี่ยแหละแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในมิตรสหายของเขานะตามที่เห็นบนหน้าปกเลยนะคะหน้าปกก็ ก็คืออันนี้ อ่า นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้แหละเห็นไหมคะที่บอกว่าเดี๋ยวมี่ขอหยุดภาพสักนิดหนึ่ง ที่บอกว่าตามเสด็จฝ่าพระบาทท่านชายอ้นวัชเรศรวิวัชระวงศ์ ขึ้นรถไฟความเร็วสูงสายลาวจีนประทับนั่งชั้นหนึ่ง จากนครหลวงเวียงจันทร์มุ่งหน้าสู่หลวงพระบาง ทีนี้คุณเห็นคำว่าฝ่าพระบาท ท่านชายอ้นไหม แล้วก็ ประทับนั่งคือคำถามก็คือเขาสถาปนาตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งเราเข้าใจว่าเขายังไม่ได้มีการสถาปนาหรอกแต่ว่าด้วยความที่สลิ่มเนี่ยอยากจะเฉลีย นะคะก็เลย เขาเรียกว่ายังไงอะพยายามที่จะอวย เพราะว่าการใช้คำพูดเนี่ยคำว่าฝ่าพระบาท ท่านชายอ้นนะคะประทับนั่งอะไรอย่างเงี้ยคือ เป็นลักษณะแบบเหมือนเหมือนกษัตริย์ <laughs> ก็เราเข้าใจอะนะว่าทางฝ่ายของ คุณไพลินเอ่ยนะหรือว่าคนที่เป็นสลิ่มเนี่ยก็คงจะพยายามที่จะ ดัน แล้วถามนิดนึงว่าการแสดงออกลักษณะแบบนี้แสดงว่าตลอดเวลาเนี่ยคุณอ้นเนี่ยมองว่าตัวเองนะเป็นลูกชายของกษัตริย์แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการสถาปนาหรือว่าขึ้นเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ดด้วยซ้ำเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยพูดมาโดยตลอดเลยว่า คือคุณอ้นเนี่ยมีความอยากจะกลับเข้ามาในราชวงศ์อยู่ตลอดเวลาซึ่งจะแตกต่างจากพี่น้องเขานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณอ้วน คุณอ่องคุณอิน ซึ่งหลังจากที่คุณอ้นเนี่ยได้เดินทางกลับมาชิมลาง ก็มีความเคลื่อนไหวของคุณอ่องที่ไม่ได้รายงานไปเมื่อคลิปล่าสุดนะคะว่าคุณอ่องเนี่ยแสดงความ เหมือนกับ ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยอินกับการเดินทางของคุณอ้นเท่าไหร่ เพราะว่าก็ยังมีความแข็งขืนด้วยการโพสต์ผ่านทางด้านสตอรี่ของ Facebook ของตัวเองนะคะว่า ถ้าไม่ได้มีการประกาศออกมาเป็นทางการ ถ้าไม่ได้มีการเชื้อเชิญออกมาเป็นทางการเนี่ย ก็ยังคงยึดมั่นคำพูดของ เสด็จพ่อที่ให้ไว้ตั้งแต่คราวคราวแรกเลยตอนแรกเลย แต่เขาไม่ได้พูดคำว่าเสด็จพ่อนะ แต่ก็คือเป็นคำที่ คุณพ่อเนี่ยได้ได้พูดเอาไว้ตั้งแต่ที่แรกว่าห้ามเดินทางกลับมาในประเทศไทยก็คือเป็นการประกาศตัดขาด ก็เห็นไหมคะว่าคุณอ่องเนี่ยก็มีความแข็งขืนอยู่ไม่น้อยนะคะว่ายังไงเนี่ยคุณก็ต้องส่งเทียบมาเชิญเรานะ ถ้าไม่ส่งเทียบมาเชิญไม่หามเกี้ยวมาเนี่ยเราก็จะไม่เดินทางเข้าไปเป็นเด็ดขาด ก็แสดงว่าคนที่ชื่ออ่องเนี่ยมีความ เหมือนกับ จะว่า จะว่าแข็งจะว่าน้อยใจไหม จะว่ายึดมั่นก็ได้ว่า พ่อเราเนี่ยเคยสั่งห้ามไม่ให้เราเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เข้าไป เขาจะไม่เหมือนคุณอ้นเห็นไหมคะคุณอ้นเนี่ยคือคืออยากจะกลับเข้าไปเต็มแก่เพราะฉะนั้นก็ถือ เอ่อ เขาเรียกว่า เข้ามาวัดดวงกันไปเลยดีกว่านะคะเข้ามาเป็นคนแรกและเข้ามาคนเดียวด้วยซ้ำ เอ่อแม่หรือว่าพี่น้องอะไรก็ไม่ได้เข้ามาด้วย แต่ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะเพราะว่าสลิ่มของไทยเนี่ย ไม่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเรียกว่าตอนนี้เข้าไปหมอบกราบกันเต็มไปหมดเลยเข้าไปทรงพระเจริญนะแล้วบางคนเชียร์ให้ขึ้นมาเป็นรอสิบเอ็ดด้วยซ้ำก็เลยแบบงานนี้ก็เลยมีความรู้สึกขบขันอยู่นิดนึงตรงไหนรู้ไหมคะตรงที่ว่าอ้าวก่อนหน้านี้เนี่ยยังทรงพระเจริญใส่ องค์ทีปังกรอยู่เลยตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะเหมือนดั่งกิ้งก่านะเปลี่ยนสีหรือว่าจิ้งจกเปลี่ยนสีเลยทีเดียวเรียกว่า เปลี่ยนกันแทบไม่ทันเลยองค์ทีนี่อาจจะหน้าม้าเลยด้วยซ้ำนะคะว่าอ้าวตอนนั้นยังสนับสนุนเราอยู่เลยแต่ตอนนี้นี่คือรีบไปเฉลี่ยทางท่านอ้นแล้วนะเอออะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกตลกอยู่ไม่น้อยนะคะกับการเปลี่ยนสีของพวกบรรดาสลิ่ม แล้วก็เห็นไหมคะจากการที่เขาใช้คำพูดแบบเนี้ย แสดงว่าตลอดเวลาเนี่ย ที่เขาปฏิบัติต่อกันหรือว่า พูดจากันเนี่ยแสดงว่าเขาประหนึ่งว่าเขาเนี่ยเป็นเป็น prince นะคะหรือว่าจะบอกว่าเป็น เป็นคนในเชื้อพระวงศ์อย่างเต็มที่เลยก็ได้ เพราะนี่ขนาดเป็นการโพสต์โดยที่ว่าผ่านทางด้านสื่อออนไลน์เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการปิดบังนะ ก็แสดงว่าตลอดเวลาเนี่ยเขาก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งด้วยเช่นกัน ก็แค่นี้มันก็น่าจะบ่งบอกได้แล้วว่าเขาเนี่ยมีความ need หรือไม่ need เพราะว่ามีได้ไปอ่านใน feedback ในคอมเมนต์น่ะนะ ที่หลังจากเราพูดไปแล้วเนี่ยมีคนมาแสดงความคิดเห็นยังไงนะคะบางคนเขาก็พูดแนวนองว่าเออมีอคติกันไปหรือเปล่า แล้วก็พูดอะไรไล่ยาวไล่ยาวมานะ แต่เราก็ได้อ่านจดหมายทุกคนได้ฟังแล้วว่าอะไรคืออคติ คือสรุปแล้วเนี่ยเราอยากจะถามคุณว่าตกลงแล้วเนี่ย คุณเนี่ยมีอคติกับเรา หรือว่าใครมีอคติกับใครกันแน่ เพราะว่าเวลาที่เรานำเสนอข่าวเนี่ยเราก็จะบอกที่มาที่ไปนะ อย่างจดหมายเราก็อ่านให้ฟังนะคะว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าอะไรบ้าง บอกว่าท่านพ่อเนี่ยประกาศนะคะไม่ให้มีการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย แต่คนนั้นรู้สึกเขาจะแย้งนะคะบอกว่า อืมเหมือนกับว่าตอนที่ท่านอ่องมีการผ่าตัดอะไรแบบนี้ก็คือไม่ได้มีการดูดำดูดี อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะเราก็ได้พูดไปแล้วว่าเขาประกาศตัดขาดตั้งแต่สมัยที่เอ่ออยู่ที่ประเทศอังกฤษด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรเลย ก็มันก็มันก็เป็นความรู้สึกของของท่านชายทั้งสี่เนี่ยแหละที่ได้เขียนจดหมายออกมา แต่การเวลามันผ่านไปสามสิบปีอะเนาะทุกคนก็ได้มีการแยกย้ายไปหมดแล้ว มีอยู่คนเดียวที่ไม่ได้แยกย้ายก็คือคุณอ้นเนี่ยแหละ เห็นไหมคะ แล้วคุณอ้นเนี่ยก็ยังมีการให้คนอื่นเนี่ยเรียกตัวเองว่าฝ่าพระบาทอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้มีการเขาเรียกอะไรยับยั้งอะในขณะที่ว่าคุณอ่องเนี่ย เวลาที่มีคนไทยเข้าไปพูดในเรื่องการเมืองเนี่ย คุณอ่องจะออกมาห้ามทับทันทีเลยนะว่าอย่าพูดการเมืองโยงเข้ามาที่ผม อย่ามาพูดในเพจของผม เพราะว่าเพจของผมเนี่ยจะให้ความรู้ทางด้านการแพทย์ทั้งหมดเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองไทยเลย เพราะฉะนั้นขอความกรุณาอย่ามาพูดการเมืองไทยในใน Facebook ของเขา ซึ่งมี่มองว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแอนตี้เลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันเป็นพิษภัยการเมืองที่เขาจะต้องลี้ภัยจากอังกฤษเนี่ยไปอเมริกาด้วย เพราะฉะนั้นมีก็มองว่าตัวของท่านอ่องเนี่ยเขาไม่ชอบเอามากๆเลยด้วยซ้ำ คืออาจจะมันมันอาจจะไม่ถึงขนาดผูกใจเจ็บอะนะ แต่ว่าอย่างน้อยมันมีความรู้สึกที่ไม่ดีอะคุณคิดดูแล้วกันว่าเด็กคนหนึ่งอะที่ได้รับความ เขาเรียกว่าอะไรความเจ็บปวดอะที่ ในยามที่เขาตอนเด็กอะอยู่ๆก็ต้องถูกเนรเทศออกไป แล้วก็สอบถามแม่แล้วอะไรเงี้ยแม่ก็ ไม่ได้นะพ่อสั่งไม่ให้เดินทางเข้าไปแล้วแล้วเด็กเนี่ยมันก็ ยากที่จะ ทำความเข้าใจตรงนี้ว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองมาเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่หลังจากที่ถูกใส่ร้ายใส่ความแล้วก็ถูกเนรเทศออกไป นะคะก็เนี่ยแหละเห็นไหมคะว่า สองพี่น้องนะคะระหว่างคุณอ้นกับคุณอ่องเนี่ย คนละลักษณะกันเลย ความต้องการไม่เหมือนกันเลยอีกคนนั้นไม่เอาไม่เอาอะไรเลยก็คืออาจจะผูก ผูกใจน้อยใจหรืออะไรแบบนี้ก็เลยไม่อยากยุ่งแต่อีกคนนึงเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นสำนวนไทยก็น่าจะเรียกว่าด้านได้อายอดไหม มันมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่า ในการเดินทางมาครั้งนี้เราก็ต้องยอมรับนะว่าก็คือเหมือนกับฝ่าเข้ามาเลยอ่ะเพราะว่าแน่นอนมันไม่ได้มีจดหมายไปเทียบเชิญเขาหรืออาจถ้ามีก็จะมีเป็นการภายในเป็นการส่วนตัวเป็นการดีลกันแบบลับๆนะคะระหว่างทางพวก องคมนตรีอะไรแบบนี้แน่นอนนะคะว่ามันจะไม่ได้มีจดหมายจากสำนักพระราชวังว่าเอ่อพ่อยกโทษให้เราแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ทีนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่าคุณอ้นเนี่ยก็บากหน้าเข้ามาคนเดียวแต่ว่าโอเคมัน มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าในประเทศไทยเราก็รู้กันอยู่นะว่าสลิ่ม ลืมง่ายแล้วก็เฉลี่ยไปเรื่อยนะคะตอนแรกเฉลี่ยทีปังกรตอนนี้มาเฉลี่ยในส่วนของท่านอ้นแล้วและตอนนี้มาแรงด้วยนะ ยอมรับเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือตะเวนไปเช็คอินตะเวนไป เช็คเรตติ้งตามสถานที่ต่างๆเห็นไหมคะว่าจากภาพ ที่ทุกคนได้เห็นมาเนี่ยที่มีภาพของชวนหลีกภัยแล้วก็อาทิตย์อุไรรัตน์ด้วยนะคะที่เจรจากัน คุยกันแล้วก็มันก็มีข่าวออกมานะคะจากตลาดหลวงอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของทุกท่านนะคะจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ว่ากัน เราก็เล่าให้ฟังก่อนนะคะบอกว่ามันก็มีข่าวหลุดออกมานะคะว่ามันก็เป็นความพยายาม ของเนี่ยแหละพวกเส้นสายของพวกนี้แหละที่จะเหมือนกับชักนำให้ทางท่านอ้นเนี่ยเข้ามา แล้วก็มีการนำเข้า ทะเบียนของทางวังสำนักพระสำนักพระราชวังรับรู้อะไรเรียบร้อยแล้วเขาว่ากันแบบนี้นะส่วนทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน นะคะเห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้คนที่ชื่อไพลินคนนี้ที่เป็นพันธมิตรของทางนิวยอร์กเนี่ยเขาก็นั่งคุยกับทางชวนหลีกภัยด้วย นะคะก็ ลองแสดงความคิดเห็นดู แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเห็นไหมคะว่ามีจั่วหัวว่า เอ่อ เขาไปสถาปนาตอนไหน แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้สถาปนาหรอก แต่ว่ามันน่าจะเป็นความพยายามของเขา แล้วก็มีธงมาแล้วด้วย ทรงเนี้ยมองได้เลยนะคะว่าในการเดินทางเข้ามาเนี่ย ไม่ได้เป็นการเที่ยวเฉยๆแน่นอน แต่เป็นการโยนหินถามทางนะคะ เพราะว่าขณะที่เดินทางมาที่สปป.ลาวเนี่ยยังพูดเลยว่าตามเสด็จนะคะฝ่าพระบาทท่านชายอ้นเข้ามา ก็แสดงว่าท่านชายอ้นเนี่ยพร้อมเสมอกับรัชกาลที่สิบเอ็ด นะคะ ก็ เห็นชัดมากมายเลยว่าท่านอ้นเดินทางเข้ามาเนี่ยมีธงแน่นอน นะคะว่าอาจจะได้สืบสันตติวงศ์ใน สมัยหน้านะหรือว่าในเวลาอันรวดเร็วนี้นะท่าน คิดเห็นอย่างไรนะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะก็ลองแสดงความคิดเห็นดู ต่อมานะคะเดี๋ยวมีขอดูหัวข้อสักนิดหนึ่ง นะคะว่า ลุงเขาตั้งไว้ว่าอะไรนะคะสักครู่ค่ะ อืมตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ย ตามเสด็จฝ่าพระบาทนะคะท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์เสด็จแล้วนะคะสนาเขาเรียกอะไรสถาปนามาแต่ไกลเลยอันนี้เห็นด้วยก็คือตัวเองนั้นน่ะพร้อมอยู่แล้วตัวเองอ่ะไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสามัญชนแต่ตัวเองนั้นน่ะ เตรียมใจเอาไว้อยู่แล้วไงว่าตัวเองนั้นจะได้ขึ้นครองราชย์อะไรประมาณนี้ ถ้าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใช้คำราชาศัพท์กับ คนทั่วไปอ่ะถูกไหมมันมันค่อนข้างที่จะดูแปลกแปลกประหลาดสักนิดหนึ่งเพราะว่าในขณะตอนเนี้ย อุบลรัตน์อ่ะหรือว่าทูลกระหม่อมเนี่ยปัจจุบันนี้เขาก็พยายามที่จะใช้คำธรรมดานะ ไปเดินตลาดอะไรแบบนี้ก็ยืนคุยกับพ่อค้าอะไรแบบนี้เพียงแต่ว่าบางโอกาสเท่านั้นที่เขาจะเข้าไปในรั้วในวังอะไรเงี้ยก็อาจจะทำ มีพิธีการแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาออกมาข้างนอกเดินดินธรรมดาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแสดงตัวเองให้ติดดินมากที่สุดอะแต่ในขณะที่ว่า ท่านชายอ้นนี่มาจากไหนเนี่ยคือสถาปนาตัวเองมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นการที่คุณเดินทางเข้ามาในประเทศไทยคุณจะมาบอกว่าคุณไม่มีธงในการจะมาหว่านเมล็ดพืชนะคะเพื่อให้มันเกิดผลที่งอกเงยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ ต่อมานะคะก็คือ เอ่อมันมีข่าวออกมาเช่นกันนะคะว่าการที่คุณวิ การที่คุณวัชเรศรเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในครั้งนี้ ก็น่าจะมีความพยายามในการมาพบเสด็จพ่อแล้วก็พบน้องสาวตัวเองก็คือฟ้าหญิงสิริวัณณวรีแต่มันก็มีข่าวข้างในออกมานะคะแต่ว่าทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เนาะ เราก็ไม่ได้บังคับให้เชื่อเพราะมันก็มีข่าวกอสซิปออกมาว่า ทางฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยก็คือเพ่น ก็คือบินไปเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะฝรั่งเศส เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อหนี พี่ชายตัวเองนะคะเราก็ไม่แน่จริงเท็จอะไรยังไงนะคะก็ลองพิจารณาดูก่อนเอาเองกันละกันนะคะว่า มันมีข่าวมาว่า หญิงสิริวัณณวรีเนี่ยไม่ต้องการที่จะพบพี่ชายคนนี้นะเพราะถือว่าตัดขาดกันไปแล้วแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกัน นะในจริงเท็จแค่ไหนไม่ได้ยืนยันนะลองแสดงความคิดเห็นดู โอเคนะคะก็ในเรื่องของกอสซิปอะไรต่างๆหรือว่าภาพหลุดต่างๆเนี่ยเราก็เล่าให้ฟังกันคร่าวๆแล้วต่อมานะคะในเมื่อพูดทั้ง ตระกูลนะคะทั้งพี่น้องกันไปแล้วเนาะสี่คนเราก็มาต่อที่คุณแม่เขากันก็แล้วกันนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็น เขาเรียกว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยก็อาจจะ จำตำนานนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะในเรื่องของตำนานการแจกใบปลิวนะคะที่มีการโจมตีคุณยุวธิดา ถ้าเกิดเป็นคนในสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยโอ้โหจะต้องอยู่ในเหตุการณ์อย่างแน่นอนนะสำหรับใครจำได้นะคะใครจำไม่ได้ใครเลือนลางอะไรยังไงนะคะก็ลองสามารถอ่าเขาเรียกอะไรลองมาทบทวนลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าใครมีความสามารถในการ เขาเรียกว่า ตรวจการบ้านนะคะก็สามารถตรวจได้นะสำหรับใครที่เป็นคนเจนเอ่อ baby boomer นะคะก็ลองมาตรวจการบ้านสักนิดหนึ่งนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าดังมากเลยมีการแฝกเอกสารนะคะไปตามสถานที่ต่างๆสถานที่ราชการอะไรเอ่ยนะคะแล้วก็มีคนเนี่ยขับรถขับรานะคะนั่งรถนั่งรามาดูสถานที่ที่เกิดเหตุนะที่มีการเอาข้าวของออกมาเผาอะไรแบบนี้ หลายๆคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรติดตราตรึงใจนะคะว่าโอ้โหเขาทำกันขนาดนี้เลยเหรอ ยามยามที่รักเนี่ยก็สุดๆนะคะแต่ว่ายามที่ชังยามที่เกลียดเนี่ยก็เรียกว่าไม่เผาผีกันเลยทีเดียว ก็ สงครามใบปลิวนะ สมัยนู้นเขาบอกกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบปลิวเนี่ยปัจจุบันนี้มันก็ยังว่อนในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ เพียงแต่ว่าตัวอักษรมันก็อาจจะเลือนลาง อาจจะอ่านยากมาก เพราะว่าเอกสารสมัยก่อนเนี่ยมันน่าจะใช้การโรเนียวนะะมีใครทราบไหมเอ่ยว่าการโรเนียวคืออะไรนะ ถ้าไม่ทราบก็อาจจะต้องไป หารูปนะในอินเทอร์เน็ตเนาะ การโรเนียวเนี่ยมันก็คือเหมือนกับ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการเป็นการถ่ายเอกสารเหมือนสมัยนี้อ่ะ เออ แต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวหนังสือที่อ่านเนี่ยมันก็อาจจะอ่านยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันมันเขาเรียกว่า copy กันไปกันมานะคะ save กันไปกันมาเนี่ยทำให้คุณภาพ ของภาพหรือว่าเอกสารเนี่ยมันก็เลือนลางกันไป ยิ่งเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ไฟล์ต้นฉบับเนี่ยมันก็มีความหยาบ มีความแตกนะคะทำให้ปัจจุบันนี้เอกสารที่ยังว่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอ่านยากมากนะเพราะว่าตัวอักษรเนี่ยมันมันไม่คมชัด แล้วก็มันเป็นตัวอักษรแบบสมัยก่อนนะเนาะ แล้วการโรเนียวด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย นี่ก็อยากจะอ่าน ฉบับที่แบบสบายสายตานะก็หาไม่มีนะ ส่วนใหญ่มันก็จะค่อนข้างขัด เขาเรียกอะไรขาดขาดหายหายอ่ะ ก็อ่านยากแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือเป็นการประณาม ทางคุณแม่เขานะคุณยุวธิดาเนี่ยแหละ